Hi 안녕พวกเราyamyeol official แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็วันที่5แล้ว ไม่ได้หายไปไหน แต่มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตแล้ว ก็คือตอนนี้ก็คือรอแค่ไร โอเค ก็คือ รอแค่ไรพี่บิวใช่ไหม มันถูกใจบ้านเบรไว้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาดู ของพี่บิวเหรอ ของไบเบิ้ลก็มี ของพี่บิวก็มี มาอัปเดตคร่าวๆ ก็คือแบบ ตอนนี้ก็เหงาอะไม่รู้จะทำอะไร โอเค กลับมาก็เขียนเอกสารนอน แต่วันนี้ไปตลาดปัฐวิกรณ์มาก็คือแบบไปหากางเกงเพื่อจะไปคอนพี่ชานยอน ก่อนจะไปหาไบเบิ้ลบิวขอแบบนิดนึงแต่ ได้บัตรคอนพี่ชานยอนแล้วนะคะ ก็คือ เราเอาบัตร 2,500 แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมก็คือ 2,520 ใช่ป่ะ แล้วก็เขาคิดค่ากด 350 บาท เบ็ดเสร็จเราก็เสียไป 2,820 เอ้ย ใช่ป่ะ 2,870 บาท ค่ะไหนจะค่ารถไปนะรับ เดี๋ยวจริงๆมันเริ่มแลกได้เมื่อวานวันที่4ก็มีคนอวดมาแล้วล่ะ เดี๋ยวรูปบัตรพี่ชันไม่น่ารักมากเลยบัตรพี่ชันยอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแลก เราใกล้สุดก็คือตรงพหล24เซเว่นพหล24ที่เราจะไปแลกบัตรนะ CHANYEOL FANCON TOUR The Eternity แล้วก็เราก็ไปได้กระโปรงกับกางเกงมา สวยอยู่นะ อันเนี้ยได้มาราคา 80 บาท เอ้ย รอบที่แล้วได้ 80 รอบนี้ได้ 60 เดี๋ยวถ้าตอนนั้นเราไปซื้อกระโปรงแบบที่เลียบด่วนใช่ป่ะ 390 อันนี้คือแบบ โอ้ย แต่นี้สวยมากร้อยเดียว เกงเอวสูง ไม่รู้ใส่คือไหมแต่ว่าเราชอบ เขาติดป้ายแบบกางเกงทรงลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโหนกระแสเก่งเวอร์ เดี๋ยวนะ แล้วก็ พอแล้ว <laughs> ไปนอกโลกแล้ว โอ้ย เนี่ยป๊าป๊าทำอะไรโอเมน ป๊าป๊าให้โอเมนใส่เสื้อเหรอ เสื้อกันหนาวอย่างงี้เหรอ น่าดูแบบ เอาอะไรให้ผมใส่อย่างเงี้ยหรอ แต่พี่บิวน่ารักมากเลยพี่บิว เที่ยวสนุกมากเลยนะเยหมวย เยไม่มี ดื้อนะ อ๋อแล้วก็ <coughs> ใครสะดวกไปพีเนสสันของพี่ด้วยนะคะบ้านเบสเขาเปิดแบบ3อันรวดเลย อันแรกเป็น นิตยสาร อันอ่านว่าอะไร โจเน่แมกกาซีน สั่งได้ถึง วันที่8นะคะเวลา2 ทุ่ม ก็คือ ให้พี่จักรให้แยมหน่อยได้ไหมล่ะอย่างเงี้ยพี่จักรอยู่ พี่จักรแบบยายหมวยชิบิวผสมกันไปอ่ะคนเดียวกันไป อันที่2ก็คือเทียนหอม โรส สั่งอันนี้สั่งได้ถึงวันที่6เวลา2 ทุ่มเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้มามีไม่สนใจ มามีมีแล้ว มานี้ก็เลยบอกผ่านค่ะแยม โอเคอันที่3เป็นขนม ข้าวเกรียบฮานามิเหมือนอารมณ์ฮานามินะ เป็นฟูชิเหรอมันอ่านว่าอะไรฟูชิ โอเคประมาณนี้อันนี้มามีก็ผ่าน ก็เลยได้แค่นิตยสาร มามีบอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งยังขอบคุณค่ะมี แล้วก็ของพี่ปิวก็มีประมาณนี้
นี่เป็นไงบ้างครับสวย ผมชื่อบิวจินเจนเฉิงนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้บิวก็
เอาใหม่
ผมชื่อบิวจินเจนเฉิงนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้บิวก็
ครับ
มาถ่ายที่นี่เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ
สวยฮะโดยเฉพาะคนถือเนี่ยสวยฮะ
ก็ที่มาถ่ายวันนี้ครับแต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่า วันนี้จะมาถ่ายอะไรแต่ว่าสถานที่ location คือเท่มากแล้วดู look วันนี้ครับเป็นไงฮะ
น่ารักฮะ
บอกจะไหมครับ แต่วันนี้แดดค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะ
แล้วดูตุ้มหูเขาสิเราอะ
ลุควันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวรอดูข้างในว่า วันนี้บิวมาถ่ายอะไรรอดูสไปได้เลยครับ
ชอบจมูกพี่บิวมากเลยอะ สวยมากเนี่ย น้องอยากไปทำบ้างเลย แต่น้องก็ไม่ได้แหมกเท่าไหร่นะแต่มันก็ไม่เห็น
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้ก็เป็นลุคที่สองนะครับ
ครับผม
ได้ถ่าย เป็นไงฮะ
น่ารัก
มี มุกด้วย
มี glitter ตรงนี้
นี่เราจะได้แบบลุค angel นะครับเป็นลุคแรกนะครับ
อุ้ย angel
ตอนนี้แบบดูหวานช้อมากเลย
นางฟ้า
เป็นลุคแบบ
หวานหวานเนี่ยมวย
มีมุกด้วยฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ我希望你们喜欢。
你喜欢，我喜欢吃。
อันนี้ยังเพิ่งเลิกงานก็ไปเที่ยวต่อมันก็ไม่ไปอย่างเงี้ยใส่เสื้อกันหนาวจบเลย ชิวๆอยู่แล้ว พี่บิวชอบยิ้มมุมปาก โอ้ยคลิปจะจบแล้วว่ะ ขอคลิปสัก2 ชั่วโมงโอ้ย
นะครับเป็นไงฮะ
พี่หมวยพี่หู
โอ้ยเมา
เมียวเมียว โอ้โหตุ้มหูเขานี่สวยมากเลย
แต่ว่าข้างล่าง เท่ๆเลย
อ่า
เป็นแมวดำไปแล้ว เหมือนไอ้เจ้าโอเมนเลยอ่ะ
แหมพูดถึงโอเมนอีกแล้ว
โอเมนกับหูแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นไงฮะสีผมนี้
พี่โนงอนแล้วอย่างเงี้ย
เท่ไหมครับ คือสวยนะเป็นสี dark blue ครับแล้วก็ นี่แหละ ไหนๆก็ได้ลองแล้วก็คงอยากจะทำสีนี้ต่อจากสีขาวแต่ว่าก็ยังอยากทำสีขาวอยู่คือให้
แล้วเมื่อไหร่จะยอมล่ะครับ
เขินเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนี่ก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะฮะที่ ถ่ายนี่มีเจาะคิ้วด้วยเห็นไหม
โอ้
แล้วก็ใส่คอนแทค
อุ้ยเท่อะ
เป็นลุคนี้
แล้วน่ารัก พี่เหมือนน่ารักเนาะ ทุกคนต้องไปพีนะถึงแต่มันถึงมันจะได้การน้อยกว่าแบบเล่มที่ผ่านมาแต่มันก็ แต่อย่างนี้มันก็น่ารักดี เล่มเดียว440ป่ะ แต่สองเล่มอะ880ทุกคนไปพีได้บ้านเบ็ดเก็บรอบเดียวคุ้ม โอ้ยสวย โหยายหมวยมากเลย
เย้
เย้
จบงานแล้วนะครับก็อันนี้คือ
ครับผมพักผ่อน
last look ของเมย์นะครับที่ผมแล้วให้ดู
เฮ้ยนี่สวยอ่ะ โอ้ย
สวยไหมครับ
สวยมาก
ข้างในก็เป็นไร เย้
ห้ามเปิด
ก็วันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ห่วง
ฟ้าค่อนข้างเป็นใจนะ สีแสงค่อนข้างสวยแล้วก็รวมถึงสีผมด้วย แล้วเป็นไงฮะตัดผมสวยไหมฮะสวยมากเลย
นี่ไงที่พี่วิวเขา ย้อมผมเขาถ่ายนิตยสารค่ะลูก
ก็ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับถ้ามีโอกาส
ครับผม
ไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
ไว้นี่มั้ง
หวานนี่มันไป
ไป 我是
我是金月成โอเค ไหน เดี๋ยวเอาตารางพี่เลิฟให้ดู ว่าพี่บิวเขามีงานอะไรบ้าง อันนี้ไปเอาโทรศัพท์แม่มาแล้ว เราต้องเบียดเบียนแม่เรานี่แหละ เราจะไปเบียดเบียนใคร ถ้าไม่จะเบียดเบียนแม่ แม่ต้องเสียสละลูก ลูก เอ๊ะยอดใคร unfollow เราหรือเปล่า เอ๊ะพี่เลิฟอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ หาพี่เลิฟก่อน โอเค เจอพี่เลิฟแล้ว ตารางของพี่บิวเดือนพฤศจิกาก็คือ วันที่8นี้มีไลฟ์เทียนหอมค่ะ เป็นเวลาทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมมั้ง หรือสอง 8 PM 8 PM กี่โมงอะ8 PM 2 ทุ่มเหรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อย ถ้าวันไลฟ์เดี๋ยวเราค่อยมาบอกอีกทีแล้วกัน แล้วก็วันที่11มีบิว Another Dream ที่กวางที่หางโจว อันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกัน แล้วก็14นี้ ก็คือไลฟ์ขนมนั่นแหละ ขนมฟูชิอะไรนี่แหละ เพราะมันเป็นรูปซองขนมใช่ปะแล้วก็ spoil ไปแล้ว เปิด pre แล้วด้วยบัมเด็ด แล้วก็วันที่15 photoshoot อันนี้มีอะไรไม่รู้ แล้วก็วันที่23มีไลฟ์ ไลฟ์อะไรไม่รู้ โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ตารางเขาแน่นจริงพี่บิวอะ นี่ก็เลยแบบ เอ๊ยยังไง แล้วก็เหมือนเดือนหน้ามีพี่บิวมีวันคริสต์มาสใช่ปะ แล้วก็มี meet ที่ไทเป Missing you fan meet in Taipei อันนี้ Benefit ก็ดีเหมือนเดิมค่ะ Benefit ก็ยังดีเหมือนเดิมจริงๆ All High Touch ทุกที่นั่งเหมือนเดิม มาตรฐาน ที่ไทยก็มาตรฐานนะพี่บิว ยิงยาวไปเลย จับมือกันมือฉับมือเปียกๆฉ่ำๆไปเลย แต่เหมือนจะเป็น1:4 1:8 แล้วก็1:20 แต่ทุกบัตรอะก็คือได้ถ่ายรูปกรุ๊ปหมดเลย แต่ไม่มี1:1แล้ว เป็นกรุ๊ปแทน แต่ก็แบบที่ไทยขอ1:1ได้ไหม แต่น้องจะกดได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ดีพี่เลิฟเขาลง ใครไปได้ไหมนะ แล้วก็ของเบิร์นเป็น เรามาของพี่ละคนน้องแล้วก็มาขายงานคุณน้องบ้าง ก็คือของเบิร์นเป็น D7 วันเกิดของเบิร์น จริงๆอ่ะเราอ่ะมันรักต้องเลือกไงเราอ่ะมีงบแค่ 5,000 จากเงินเดือนที่มันลดลงมามันก็เลยเหลือใช้แค่ 5,000 ใช่ปะ เราก็ใช้เราก็ไปหารักแรกของเราแล้วก็คือพี่ชาญมันคือรักต้องเลือกไงแล้วเราก็เลยแบบไปรีวิวบัตรพี่ชาญมาแล้ว 3,000 มันก็เหลือใช้แค่ 2,000 เบิ้ลขาเบียมขอโทษ อย่าแบบ เฮ้ย อย่าต้องเลือก อย่าขอโทษเราไปงานหน้ากันได้เพราะว่าเราสามารถเจอไบเบิลได้บ่อยๆอ่ะแต่ว่าพี่ชาญมันนานเรารอมา3 ปีอ่ะเราก็ต้องแบบพอมีพี่ชาญเราก็ต้องไปให้ครบเราจริงๆเราไปเจอพี่ชาญวันที่ เดือนที่แล้วสิงหาที่เป็นคอนเซชานอ่ะเราไปแล้วใช่ปะ นั่นแหละแต่เดือนนี้มาอีกไงมันก็ต้องเจอไงก็ไม่แบบมันไม่มีโอกาสแล้วอ่ะไบเบิลขาขอโทษ รักหนาแต่แบบ นิดนึง แต่แบบมามิ ก็คือ D7 เป็นงานHappy Bible Day มาร่วมสร้างความทรงจำดีในวัย 26 ของ Bible ด้วยกันในวันที่ 9 ธันวาคมกันนะครับอะไรเงี้ยก็คือกดบัตรวันที่ 1 พฤศจิกาเมื่อกี้ ราคา2,500 บาทจำนวน 200 คนก็คือเต็มไปแล้ว แล้วก็เขาก็เปิดเพิ่มอีก 50 คน มันก็เต็มไปอีกรอบหนึ่งก็คืออันนี้รอบเนี้ยเปิด อีก 34 เราก็นั่งดูทุกวันเลย เพราะว่ามันยังสามารถ ลงทะเบียนได้อยู่ เนี่ยมันยังไม่เต็ม มามี ยังอยากไป เนี่ย ยังอยากไปหาเบิร์ดจังเลยอะ อีก34คนสุดท้ายตอนนี้มันประมาณ28คน28 29 30 31 32 33 34ขาดอีก6คน นี่ก็แบบดูกับเพื่อนทุกวันเลยว่ามันยังเธอมันยังลงได้ละลงได้ไหนแบบว้ายอย่างเงี้ย ยิ้ม ตรงนี้เยี่ยมคืนสิ้นเดือนได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอ้ยอย่างเงี้ย ว้าย ตั้งถ่ายแล้วก็แบบไปเบิ้ลครับ แต่ทำไมเราต้องเลือก เราสามารถไปได้ทุกงานจริงๆไหม เฮ้ย ทำไมปัจจัยมันไม่เข้าข้างแยม แล้วก็เหมือนจะบ้านเบสไบเบิลก็ถึงเราจะไม่อันนั้นเท่าไหร่แต่เราก็ เขามี Good Bible Birthday Project ปีนี้ใช่ปะเขาน่าจะจัดแต่ไม่รู้ว่าเขาจัดกี่คนเพราะว่าปีที่แล้ว70คนไง น้อยเกิน มีจำกัดจำนวน300เซตเท่านั้น เหมือนเป็นแบบยอด donate สนับสนุนนะ เซต A มีหมวกมีสติกเกอร์มีโปสการ์ดก็คือ499บาท แล้วก็ เซต B 599ก็มี เสื้อเชิ้ตทีเชิ้ตแล้วก็ bag T-shirt กับเสื้อเชิ้ตเหมือนกันค่ะ มี T-shirt แล้วก็มี bag เป็นกระเป๋าผ้าแล้วก็สติกเกอร์โปสการ์ด อันนี้599บาท แล้วก็เซต C 899บาทก็มีหมวกมีเสื้อมีกระเป๋าผ้ามีสติกเกอร์มีโปสการ์ด phone holder คืออะไรอะ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้มันคืออะไรอะคลี มันอ่านว่าอะไรอะโง่ คลี แต่ว่าคีริงก็ไม่ใช่ มันเป็นพวงกุญแจอะ ไม่รู้อะ เป็น899บาทเขาบอกไม่มีสะสมยอด no top spender อ๋อ ไม่มียอดซื้อแบบเยอะที่หนึ่งนะอะไรเงี้ยทุกคนเท่าเทียม ไหนขอดูฟอร์มหน่อยสิ กดแฟบไว้ก่อนใจเย็นก็ช่าง เซต A มี300เซตเซต B มี300เหมือนกันเซต C มี500เซต statement ดีๆนะถ้าทำอย่างเงี้ย โอ้เขาเปิดบัญชีเพื่อไบเบิลเลย เอกเร โอ้ยอยากให้ทัดกับเบิ้ลจังเลยพอเห็นอย่างนี้แล้วน้องมามิ ประมาณนี้งานเจ้าลูกชายมีประมาณนี้ งานเราก็มีประมาณนี้เช่นกัน ภารกิจยังอีกยาวไกล นี่ก็คือแบบ เฮ้ยมันไม่ได้เจอพี่บิวแล้วอะเพราะว่าสนามบินพี่บิวบินอะไรแต่เดือนนี้พี่บิวไม่มีบินนะ ก็ไม่ได้เจอใช่ปะยาดมเราก็เป็นหมันไปเลยใช่ปะ ก็เลยแบบมันไม่มีโอกาสแล้วเนาะ อันนี้เราทำเองเราอวดหรือยังนะเราจำไม่ได้ อันนี้โปเซียน มาหวาอันนี้จะพกไปคอนพิธาน <laughs> เป็นลม โอเค เราก็เลยแบบ อันนี้ของมามียามซื้อกล่องมาใส่แล้วก็แบบถ้าไม่ได้เจอจริงๆของพี่บิวอะไรเงี้ย อันนี้จะไปให้หมีที่งานนั้นแล้วกัน งานบริจาคเลือดมามีรอค่ะ มันต้องเดือนนี้แหละเพราะว่าเดือนหน้ามันก็ไม่มีตารางแล้วอะหรือว่าเดือนนี้ตารางพี่บิวเต็มไปแล้วก็เลยไม่ อันนี้เยมทำให้มามีเดี๋ยวเราเยมจะใส่ไปนี้ให้ ของพี่บิวก็มีกล่องเหมือนกัน ปึ๊บอันนี้ เดี๋ยวน้องจะหาแบบอะไรลองๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปอาจจะเขียนจดหมายไปให้ด้วย ความรู้สึกอะเนาะ ก็นี่อาจจะส่งไปกับบ้านเบส ถ้ามันไม่ได้เจอจริงๆอะถ้ามันแบบไม่มีโอกาสได้เจอพี่บิวแล้วก็คือแบบอ่ะ ส่งทางบ้านเบสมันคงไม่ได้สร้างตำนานใหม่แบบไม่ได้ให้กับมือแล้วอะก็คือแบบอ่ะส่งไปเลยแล้วกัน แต่มัน ใช้ไม่ใช้ก็ขอให้ส่งแค่นั้นพอ ทำด้วยใจเราก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอยู่แล้วเราเป็นแค่แฟนคลับตัวน้อยๆเนาะ สิ่งที่เราทำก็ประมาณนี้แหละเนาะ มีความสุขที่จะทำก็ทำมีความสุขที่จะติ่งก็ติ่ง วันไหนน้อยๆเหมือนตำนานนะเราก็ <laughs> ขอแบบระบายร้องไห้อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้ใส่ใจแล้ว เรารู้แก่ใจเราก็พอใช่ไหม มามี โอเค มาประมาณนี้อัปเดตประมาณนี้ ห่างหายไปนานก็ รอวันไร้พี่บิววันที่8อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ยยังอยากไปงานเบิ้ลจังเลยแบบนี้เดี๋ยวเราทำไงดี ใจก็แบบเอ๊ะรองานหน้าก็ได้คุยกับมามีอีกใจนึงก็แบบพอเปิดดูทุกวันก็ มันน่าไปจริงอย่างเงี้ย แต่มันแบบ ในความรู้สึกเราอะก็คือแบบเบิ้ล ไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วเบิ้ลก็ต้องมาทำงานต่อมันแบบเบิ้ลอาจจะเหนื่อยเราไม่อยาก แล้วมันเหมือนแบบเจอเบิ้ลชั่วโมงหนึ่งแล้วราคามันก็จึ้งอยู่ ถึงมันจะลดราคาจาก 3,000 กว่าลงมาเหลือ 2,500 แต่มันก็ สำหรับมันก็ยัง ไม่แบบ ไม่จึ้งเท่าไหร่ เจอชั่วโมงเดียวเองไปเจองาน ฟรีข้างนอกยังคุ้มกว่าอีก เพราะว่าเราโดนไอ้เรื่อง ที่เราไปดูหนังกับเบิ้ลอะ มันไม่คุ้ม แต่ก็อย่างนั้นก็ได้เจอแหละอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบ แต่ในงานก็อาจจะแบบเอ้ยอยากไปลุ้นว่าได้เป็นผู้โชคดีไหมอะเนาะ แต่มันไม่มีงบ แล้วตอนนี้มันยังไม่เต็มอะ เฮ้ย เถียงกับตัวเองอยู่ตอนนี้ เอายังไงดียังไงดีมามี่แยมยังไงดี แต่ยังไม่มีตังค์ โอเค มาประมาณนี้ค่ะ มาอัปเดตคุณพี่คนน้องประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่รู้มันจะมีอะไรอัปเดตอีกแล้ว เรื่อยๆถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคค่ะบ๊ายบายไปหาอาบน้ำนอนละเหนื่อย แต่ก็ยังต้องไปหาชุดไปงานพี่ชานยอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแลกบัตรเลยแล้วกัน โอเคบ๊ายบาย